วัสดุและอุปกรณ์ 1. แบบหล่อรูปคาน 2. แบบหล่อรูปทรงกระบอก 3. กระบะผสมปูน 4. กรวยทดสอบสลัม 5. แท่งกระทุ้ง 6. จอบ วิธีการทดลอง ขั้นตอนแรกให้แยกชิ้นส่วนของแบบหล่อ จากนั้นให้ทำความสะอาดและทาน้ำมันให้เรียบร้อยครับ ต่อไปให้ทำการต่อชิ้นส่วนคืนครับผม ขั้นตอนต่อไปให้ทำการผสมปูนตาม Mix Design ACI ครับ เมื่อผสมปูนเสร็จแล้ว ให้นำปูนใส่ในสลัม3ส่วน และทำการตอก25ครั้ง หลังใส่ในแต่ละส่วนครับ จากนั้นเช็คค่าการยุบตัวให้ได้ 15 บวกลบ 2.5 เซนติเมตรครับ เมื่อค่าการยุบตัวได้แล้ว ให้นำส่วนผสมเทลงในแบบตัวอย่างครับ จากนั้นทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง แล้วเมื่อครบ 24 ชั่วโมง ก็มาถอดแบบและนำไปบ่มอีก 7 วันครับ เมื่อบ่มครบกำหนด 7 วันแล้ว ให้ถอดแบบออก ถ้าเป็นแบบหล่อคาน ขีดเส้นใต้แบ่งตามตัวอย่างภาพนะครับ และนำเข้าเครื่องทดสอบแรงดัด ถ้าเป็นแบบหล่อทรงกระบอก ให้วัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางและความยาวนำเข้าเครื่องทดสอบแรงดัดได้เลยครับ ในส่วนของผลการทดลองสรุปและเอกสารต่างๆ จะอยู่ในบาร์โค้ดนี้หมดเลยนะครับ
When sunshine doesn't wake me again, when moonlight doesn't allow me to sleep, oh why, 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 why? I'm lost in my mind.